ช่วงสาระดีๆจากธนาคารออมสิน
รายการ2เกลอตะลุยโอท็อปสัปดาห์นี้ พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เพราะจังหวัดแห่งนี้มีสถาบันการเงินชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสินทำให้ประชาชนในชุมชนมีรายได้ และปลอดจากหนี้นอกระบบค่ะ กองทุนหมู่บ้านอ่างหินเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2544 ค่ะ และได้มีการดำเนินงานให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงภายในสังคม และดำเนินการจนถึงปี 2557 กองทุนมีการทำงานที่เข้มแข็งรัดกุม สมาชิกเพิ่มขึ้นทุกปี มีเงินทุนเพิ่มมากขึ้น และยังมีสวัสดิการให้กับสมาชิกและช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านอ่างหิน เช่น กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ต่อมามีโครงการจัดตั้งสถาบันการเงินชุมชนขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในท้องถิ่น และทางธนาคารออมสินสาขาชะอำได้มีการติดต่อประสานงานกับกองทุนหมู่บ้านอ่างหิน เพื่อยกระดับให้เป็นสถาบันการเงินชุมชน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่สมาชิก ทั้งคนในหมู่บ้านรวมถึงคนท้องถิ่นใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งสถาบันการเงินชุมชนบ้านอ่างหิน เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนสำหรับลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ เพิ่มรายได้ และลดรายจ่าย หรือสำหรับการส่งเสริมพัฒนาไปสู่การสร้างสวัสดิการ หรือประโยชน์ส่วนรวมให้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน และยังเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเร่งด่วนสำหรับประชาชนในหมู่บ้าน อีกทั้งยังมีการให้กู้ยืมเงินแก่สมาชิก เพื่อประโยชน์ในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจของหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเบลพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สถาบันการเงินชุมชนบ้านอ่างหินค่ะ และตอนนี้นะคะเบลอยู่กับผู้จัดการสถาบันการเงินแห่งนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่ก็คือคุณพี่สมชายอินทองนั่นเองนะคะ คุณพี่สมชายคะสถาบันการเงินของเราก่อนหน้านี้เราก่อตั้งมาเป็นกองทุนหมู่บ้านก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมีการพัฒนาการเงินของชุมชนแห่งนี้ยังไงคะ
จากกองทุนหมู่บ้านเข้มแข็งขึ้นก็
ค่ะ
ยกฐานะจากกองทุนหมู่บ้านมาเป็นสถาบันการเงินชุมชนบ้านอ่างหินนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนก็คือธนาคารออมสิน
ค่ะ
เป็นผู้สนับสนุนทางด้านองค์ความรู้ทางด้านเครื่องมือเครื่องใช้ทุกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ตอนที่พัฒนามาเป็นสถาบันการเงินแล้วเนี่ย เรามีการปรับเปลี่ยนโดยการใช้เทคโนโลยี การใช้คอมพิวเตอร์มาจัดการระบบของที่นี่มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ และอย่างนี้เรียกได้ว่าออมสินเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการช่วยสถาบันการเงินของเราได้มากเลยใช่ไหมคะ
ได้มากเลยครับเป็นผู้สนับสนุนทางเครื่องมือเครื่องใช้เทคโนโลยีทางใหม่ๆทั้งหมดเนี่ยคอมพิวเตอร์
ค่ะ
โปรแกรมนะครับออมสินเป็นผู้สนับสนุนทั้งหมดนะครับออมสินไม่ใช่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเดียวยังเป็นผู้ให้ความรู้นะครับให้เครื่องมือเครื่องใช้
ค่ะ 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 ค่ะ
และยังให้ใจกับชุมชนด้วยนะครับ
ค่ะ
และยังเป็นเพื่อน คู่คิด
ค่ะ
นะครับคิดอะไรไม่ออกบอกออมสินออมสินก็จะลงมาดูแลมาช่วยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการบัญชีปิดงบไม่ได้นะครับขอให้บอกออมสินออมสินจะลงมาช่วยมาดูแล
ค่ะ ค่ะ
ออมสินไม่ได้ทอดทิ้งเราปล่อยให้เราโดดเดี่ยวเดียวดายปรึกษาได้ตลอดเวลาทุกเรื่องเกี่ยวกับการบริหารการจัดการทั้งการเงินการบัญชีฝ่ายสินเชื่ออะไรทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ออมสินเป็นผู้ดูแลเป็นผู้สนับสนุน
เรียกได้ว่าประคับประคองกันตั้งแต่สถาบันการเงินแล้วก็ชาวบ้านแห่งนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้เวลาการพัฒนาชุมชนของเราเมื่อมีออมสินเข้ามาแล้วชุมชนของเราก็มีโอกาสในการพัฒนา กิจการมากขึ้นอย่างเช่นถ้าเปิดร้านอยู่สามารถที่จะเข้ามาร่วมโครงการกับทางสถาบันการเงินของเราได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับยกตัวอย่างอย่างหนึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านกาแฟทุกวันนี้ก็เป็นสมาชิกของกองทุนและได้กู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินชุมชนไปเพื่อเปิดร้านกาแฟเป็นอาชีพเป็นรายได้เสริม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนเขาเป็นลูกจ้างสนามกอล์ฟนะครับไม่พอกินไม่พอใช้พอเป็น
ค่ะ ไม่พอใช้
สถาบันแล้วเขาก็มาขอกู้เพราะเขาเป็นสมาชิกอยู่ด้วยมาขอกู้ไปเปิดร้านทุกวันนี้เขาขายได้ประมาณวันหนึ่งประมาณ
ค่ะ
3,000-4,000 บาทนะก็เป็นรายได้ที่
โอ้ เรียกได้ว่าเพิ่มพูนรายได้มากยิ่งขึ้นและที่สำคัญได้ขยายกิจการได้อย่างที่ใจต้องการ
ครับ ครับ
เพราะว่ามีการออมกับทางธนาคารของเราสถาบันการเงินของเราแล้วก็มีการกู้เงินเพื่อไปพัฒนาเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของเศรษฐกิจแน่นอนว่าเงินทุนเป็นสิ่งสำคัญในทุกวันนี้สถาบันการเงินของเราก็มาช่วยชุมชนแห่งนี้ได้มากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
จะมาพูดคุยกับผู้เข้าร่วมโครงการกับสถาบันการเงินแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือพี่บีนะคะที่เป็นสมาชิกของสถาบันการเงินแห่งนี้พี่บีค่ะจุดเริ่มต้นที่เข้ามาเป็นสมาชิกพี่บีมีการศึกษาข้อมูลหรือว่าเข้ามาร่วมโครงการได้ยังไงคะ
พี่ก็เป็นสมาชิกของกองทุนหมู่บ้านอ่างหินอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าต่อมาทางหมู่บ้านอ่างหินได้พัฒนามาเป็นสถาบันการเงิน
ค่ะ อ๋อคือก่อนหน้านี้เป็นแค่กองทุนหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอมีการพัฒนาเป็นสถาบันการเงินเสร็จปุ๊บมีการวางระบบการจัดการที่ดีมากขึ้นพี่บีก็ยังคงเป็นสมาชิกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีการรับออมเงินจากหมู่บ้านแล้วก็ให้กู้เพื่อประกอบธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
พี่บีเปรยมาขนาดนี้แสดงว่าพี่บีเองเนี่ยก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวพี่บีทำอะไรมาก่อนคะ
ทำงานบริษัทสปริงฟิลด์อะค่ะ แต่ว่ารายได้ก็คือเป็นรายได้ที่ตายตัวไม่มีรายได้พิเศษเพิ่มขึ้นก็ต้องการประกอบธุรกิจส่วนตัว พี่ก็มาขอกู้เงินกับสถาบันการเงินเพื่อไปประกอบธุรกิจส่วนตัว โดยเปิดร้านกาแฟ BM Coffee อะค่ะ
นี่บอกชื่อร้านด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือร้านกาแฟของเราเนี่ยเริ่มต้นเป็นร้านกาแฟเล็กๆแล้วพอเรามีการกู้เงินของทางสถาบันการเงินไปเนี่ยไปขยายกิจการเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้นโดยเป็นติดแอร์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เรียกว่าขยายกิจการได้ดั่งใจฝันเพียงแค่คุณเริ่มต้นจากการออม เริ่มต้นจากการออมเสร็จแล้วมีการกู้เงินซึ่งดอกเบี้ยก็ไม่ต้องไปแบบหูกรีดเลือดกรีดเนื้อตัวเองเหมือนเงินกู้นอกระบบถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสถาบันที่ดอกเบี้ยถูกอะค่ะชาวบ้านแถวนี้ก็ใช้บริการกันเยอะอะค่ะ
ค่ะ คือการที่เราจะเข้ามาเป็นสมาชิกก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลก่อน อย่างนี้ทางธนาคารออมสินเองก็มีการช่วยเหลือสถาบันการเงินแห่งนี้
ใช่ค่ะ
เรียกว่าก็ช่วยตัวคุณพี่บีไปด้วยในตัวถูกต้องไหมคะแล้วอย่างนี้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นยังไงคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นพี่ก็เอารายได้ที่ได้จากการขายกาแฟค่ะ มาออมกับสถาบันการเงินวันละ1,000 บาทรับฝากอาทิตย์ละ7,000
โอ้อาทิตย์ละ7,000คุณผู้ชมคะลองนับเป็นยอดโอ้ยรายเดือนรายปีอย่างนี้พี่บีคะสบายแล้วค่ะ <laughs> ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นมากๆเลย อย่างนี้ทางสถาบันการเงินของเรามีการพิจารณาจากข้อมูลอะไรส่วนตัวของเราบ้างคะหนึ่งรายได้หลักสองการออม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรคะ
ใช่
ส่งเงิน
ก็มีการผ่อนชำระเขากำหนดวันผ่อนชำระเราก็ต้องชำระให้ตรงอะค่ะ
ค่ะนี้เรียกว่าเป็นเงื่อนไขที่พอรับได้ทางสถาบันการเงินเองเขาก็มีเงินทุนหมุนเวียนให้เราและเราเองก็มีเงินไปหมุนเวียนให้กับทางร้านอีกด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะที่พี่บีมาแนะนำให้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณพี่บีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปัจจุบันมีสมาชิกถึง 278 ราย โดยได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสินสาขาชะอำ สนับสนุนในเรื่องต่างๆ รวมทั้งเงินทุนในการบริหารจัดการสถาบันการเงินชุมชนบ้านอ่างหิน ทำให้ชาวบ้านมีการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น มีความอุดมสมบูรณ์ สามารถใช้ประโยชน์เพื่อการดำรงชีวิต และประกอบอาชีพได้อย่างเพียงพอต่อครัวเรือนและชุมชนค่ะ ทำให้สมาชิกในชุมชนมีรายได้และมีความสุขเพิ่มขึ้น ทำให้คนในหมู่บ้านรู้จักออมเงิน มีเงินเก็บมากขึ้นจากเดิม นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางธนาคารออมสินได้ร่วมพัฒนาชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สัปดาห์หน้านะคะจะมีเรื่องราวของโครงการดีๆอะไรจากธนาคารออมสินอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ หรือสามารถติดตามข่าวสารเงินทุนดีๆ ของธนาคารออมสินได้ที่ www.gsb.or.th หรือ call center โทร 1115 ค่ะ